แตะคืนมาครับสปอร์ตไลน์มีทางเลือกเยอะเลยครับมี4ช่องไหลออกไปนอกสุดดิอาซยิงลูกนี้โอ้โหไม่ต้องกรอบเลยครับ
โอ้โหทางเลือกเยอะมากครับเพราะว่าข้างหน้าสโบสไลน์นี่เต็มเข้ามา โรเบอร์สันแอบขุบเข้ามาเล่นข้างในครับแต่คืนแล้วก็ เลือกได้ตามใจชอบเลยครับสุดท้าย
ครับมาชเปิดเข้ามาเอาบอลเลยแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห เป็นลูวิสดังครับชาร์จจ่อๆเข้าไป โอ้โหพวกนี้
โอ้โหนาที78นะครับ บอลไม่น่าเชื่อครับว่าจะทะลุเข้าไปได้เพราะว่า
โอ้โหลูวิสดังแทรกออกมาครับ ไม่ล้ำครับ
อยู่ในแนวทั้งแผง โรเบอร์สันทำท่าจะเล่นแต่กระโดดไปแล้วก็ปล่อยบอลผ่าน แล้วก็ทำให้เพื่อนข้างหลังเสียจังหวะตามไปด้วยครับไม่ว่าจะเป็นอเล็กซิสแมคลิสเตอร์หรือว่าโคนาเต้
โอ้โห
เนี่ยทำท่าง้างแล้วปล่อยครับบอล
แล้วก็เปิดเข้ามาลูกนี้โอ้โหบอลมาถึงกัฟแบ็ก ครับลูกนี้เฟลเบกหนีมาได้ และผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมครับโอ้โหที่เอเม็กสเตเดียมครับดูเดือดเหลือเกินครับคู่นี้
<laughs>
ไบรตันครับกับลิเวอร์พูลแบ่งแต้มกันไปครับไบรตัน2ลิเวอร์พูล2ครับ